ตอนนี้เราก็อยู่กับ Semibot วี สอง นะคะ โปรแกรมที่ช่วยในการเทรดของเราจากคุณวรเดช นี้เราก็กดสุ่ม แล้วก็กดที่ลงไม้หนึ่งนะคะ มันก็จะวิ่งไป auto นะ ตอนนี้ก็คือยอดเงินเท่านี้ กดไม้หนึ่งปุ๊บ มันก็จะวิ่งไป ลงให้พุทสีแดง เรียบร้อย ไม้หนึ่งผ่าน แล้วเราก็กดสุ่มใหม่ค่ะ มันก็จะ run random ให้ใหม่ มันก็จะเข้าออเดอร์ออเดอร์ให้ auto เลยครับนี่ไม่ได้แล้วกดไปไม้สองค่ะ มันจะดีตรงที่ก็คือเป็นแพทสุ่มแล้วก็ลงเงินไว้ให้ อันนี้ไม่ได้แล้วก็ไปไม้สามต่อ มันจะ run ไปเรื่อยหนึ่งสองสามแล้วที่กดแค่ปุ่มตรงนั้นแล้วเมาส์มันจะวิ่งเอง cursor จะวิ่งเอง อันนี้เรียบร้อยผ่านกดสุ่มใหม่ ลงที่ไม้หนึ่งใหม่ เขียว เรียบร้อย กดสุ่มใหม่ค่ะ แล้วก็กดที่ไม้หนึ่ง กดอยู่แค่นี้นะคะ เมื่อเราเซตตั้งค่าเรียบร้อยหมดแล้ว มันก็ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลย ไปที่ไม้สองเพราะเมื่อกี้ไม่ได้ แดงหรือเปล่า โอเคเรียบร้อย กดสุ่มใหม่ เริ่มที่ต้นไม้ไม้หนึ่งใหม่ ไปไม้สอง เขียวขึ้นอีกไหม ไม่ได้ ไปไม้สามแล้วโอเคเรียบร้อย ห้าวินเบาๆ ซึ่งก็คือใช้ระยะเวลาไม่นานเลยค่ะ กำไรมาละนี้ตั้งไว้ที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ควรทดลองควรฝึกฝนให้บ่อยๆ ในบัญชีทดลองก่อนนะคะ